อร่อยติดปากวันนี้ฮะพี่เอาใจน้องเอ๋ยเป็นพิเศษฮะ
ยังไงคะ
เวลาชวนวิ่งนี่ไม่ค่อยว่างนะฮะชวนกินปิ้งย่างนี่
โอ้มันเหนื่อยอะ สู้ตายค่ะอันนี้
อ่ะไหนๆก็ไหนๆฮะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินหมูกระทะย้อนยุคหน่อยฮะเขาว่าหมูกระทะร้านนี้ฮะอยู่ในยุคไดโนเสาร์
<laughs> ค่ะ ย้อนไปไกลไปไหม
เอ๊ะกินไปต้องระแวงไปหรือเปล่าเดี๋ยวไดโน้เสาร์จะมาหานะอ่ะเราไปชมพร้อมกันครับ
โอ ค่ะ
นี่แหละฮะ
โอ้
ยิ่งใหญ่อลังการทีเดียวนะครับ
เออ จริงไดโนเสาร์จริง
นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าตั้งอยู่ใกล้ๆกับร้านหมูกระทะสไตล์แคมปิ้งแห่งใหม่ครับ
ๆค่ะ โอ
ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับอยู่หน้าโรงแรมสบายสบายฮะสนามบินสุโขทัยฮะหมู่สองอำเภอสวรรคโลกครับแล้วก็สร้างความแปลกใหม่ให้กับลูกค้าครับเหมือนได้นั่งทานหมูกระทะในโลกล้านปีเหมือนยุคจูราสสิกปาร์คน้องเอ๋ยอ่ะคนนี้เข้าไปไหนน้องเมื่อกี้อ่ะ
้ จริง <laughs> ขอลอดใต้ขาไดโนเสาร์แล้วกันนะ
มุดไปไหนมุดไปไหนฮะ ซึ่งมีบรรดาไดโนเสาร์ฮะตัวใหญ่ฮะนั่งเป็นเพื่อนครับแล้วก็เมนูทั้งหมดนี้นะฮะคือเราไม่ได้ขายไดโนเสาร์นะเราจะขายหมูกระทะนะ
อ่ะ อ่ะขายหมูกระทะก่อนเอามาดูเมนูกันก่อน
ขายหมูกระทะฮะ ขายหมูกระทะเป็นเซตฮะเซตตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าเซตสามร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วเราก็ใช้ผักปลอดสารพิษออร์แกนิกครับรับประกันไม่มีสารเคมีตกค้างนะฮะทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดฮะฟินๆนะฮะนอกจากจะอิ่มท้องแล้วนะเราสามารถมาถ่ายรูปมาโพสท่าต่างๆเช็คอินอันนี้คีบหมูกระทะให้ไดโนเสาร์
ป้อนน้องอ่า
กินก็ได้นะครับเราจะมีไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ที่บริเวณที่คุณนั่งกินหมูกระทะแบบนี้นะครับก็เลยไปถามผู้จัดการฝ่ายต้อนรับของโรงแรมครับชื่อว่าคุณยงยานมั่นคำศรีครับเล่าให้ฟังแบบนี้ครับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตอนหน้านั้นนะฮะก็ทำให้ต้องคิดหาวิธีสร้างรายได้เพิ่มครับเพราะตอนนั้นไม่ค่อยมีลูกค้า
อืม
มาพักที่โรงแรมเลยนะครับก็เลยเกิดไอเดียต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในโรงแรมเช่นบรรยากาศสบายสถานที่ก็มีวิวสวยงามมีรูปปั้นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ครับก็เลยปรับพื้นที่ปรับปรุงสถานที่หน้าโรงแรมไดโนเสาร์ก็มีแล้วต้นไม้ก็มีแล้วครับอ่ะใส่ร้านหมูกระทะลงไปแบบนี้เลยครับนั่งทานหมูกระทะชื่อว่าหมูกระทะไดโนเสาร์นะฮะนี่
เออ อ่ะ เออ ค่ะ
ควบคู่กับการดำเนินธุรกิจของโรงแรมไปด้วยครับ
โอ้แต่มันสวยนะเออบรรยากาศโรแมนติกอยู่
สวยไหมอ่ะ เห็นไหมล่ะมันแปลกมันแหวกมันแนวนะไม่เหมือนใครครับก็เลยทำให้ได้รับความนิยมฮะจากคนในพื้นที่แล้วก็ลูกค้านะฮะที่มาจากต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆนี่โอ้ยถูกอกถูกใจนะฮะ
ค่ะ ชอบแหละเออ
คือบางครั้งไม่อยากมาพักโรงแรมนะฮะขอมานอนที่นี่ได้ไหมเออเพื่อจะได้มาเนี่ยมาเจอไดโนเสาร์เนี่ยนะฮะมากินหมูกระทะด้วย
เออ คุณพ่อคุณแม่ก็กินไปหนูขอเล่นอย่างเดียวก่อนเลยเออ
โอ้โหนี่ไดโนเสาร์ก็ดูนี่นะฮะดูเป็นมิตรด้วยนะฮะ
ค่ะ
มันพูดไม่ได้ไงมันพูดไม่ได้ไงน้องเอ๋ยไงเพราะมันเป็นปูนปั้นไง
เออ อ่ะแล้วเขาเปิดกี่โมงล่ะ
ก็เปิดนี่นะฮะตั้งแต่เนี่ยหกโมงเย็นฮะนู่นจนถึงสี่ทุ่มนะฮะ
อ่า โอ้เย็นเย็น
ก็ไปอุดหนุนกันได้ฮะหรือว่าไปไม่ถูกไม่เป็นไรครับโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนศูนย์
ค่ะ
ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด ห้า หก สี่นี่นะฮะ
โอ้
แต่ทางที่ดีนะพี่แนะนำแบบนี้นะโทรไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวคนดูข่าวปุ๊บไปปุ๊บโต๊ะเต็ม
ค่ะ อ่าเดี๋ยวโต๊ะเต็มโทรไปจองก่อนอะไรแบบนี้
รอนานนะฮะไม่ได้กินหมูกระทะนะได้ยืนจ้องแต่ไดโนเสาร์อย่างเดียวนะ
ได้รูปกลับไปก็โอเคแล้ว